อยากให้พี่แนะนำตัวก่อนว่าพี่ชื่ออะไรมาจากไหนคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวมุตนีเจกาเดอายุ ยี่สิบสาม ปี ปัจจุบันทำงานเป็นครูโรงเรียนอิบนุอัฟฟานบุรณวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ อาชีพนี้พี่พี่ทำแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
อาสำสำหรับอาชีพของการเป็นครูนะคะ พี่รู้สึกชอบเพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันของพี่ตั้งแต่เด็กว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราก็จะมีความสุขนั่นเองค่ะ
ค่ะ พี่ทำอาชีพนี้ จะประสบความสำเร็จพี่มีคำมีคำแนะนำอะไรบ้างคะ
อ่าสำหรับการที่เราจะทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะหลักๆเลยก็คือพี่เนี่ยเป็นคนที่จะวางเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะว่าการที่เราวางเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้เดินทางไปตามแผนของเรานั่นเองเพราะว่าพอเรามีเป้าหมายชัดเจนปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อฉันต้องทำยังไงต่อฉันจะเป็นยังไงนะอ่าพอเรามีเป้าหมายชัดเจนเราก็จะเดินตามแผนของเราแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยกว่าที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาแล้วก็มีอุปสรรคใช่ไหมคะแต่ว่าแน่นอนว่าการที่เราผ่านปัญหาแล้วก็อุปสรรคนั้นได้เนี่ยก็จะทำให้เรา เอ่อก้าวไปก้าวก้าวขึ้นไปแล้วก็แบบจะทำให้เราเติบโตได้ยิ่งขึ้นพอเราประสบความสำเร็จในวันหนึ่งเนี่ยแหละเราพอเราลองย้อนกลับไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยกว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้างก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกภูมิใจในตนเองนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รู้สึกอย่างอย่างอย่างไรกับอาชีพที่ทำอยู่ตอนนี้คะ
อ่ารู้สึกอย่างไรใช่ไหมคะก็รู้สึก happy แล้วก็มีความสุขมากเพราะว่าด้วยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่รักการสอนอยู่แล้วค่ะพอเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราก็จะมีความสุขแล้วส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมชอบเจอผู้คนใหม่ๆเนี่ยพอเราเป็นครูเนี่ยเราก็จะได้เจอเด็กใหม่ๆเพราะว่าในแต่ละปีในแต่ละเทอมเนี่ยเราก็จะเจอเด็กที่มากมายมีความแตกต่างกันไปก็จะทำให้เรารู้สึกว่าได้พัฒนาตนเองแล้วก็ได้รู้จักตัวตนของแต่เด็กแต่ละบุคคลด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็รักหรือเกลียดสิ่งที่ตัวเองทำอย่างไรไหม
อาสำหรับสิ่งที่ทำอยู่ตอนเนี้ยจะบอกว่ารักก็รักก็ต้องรักอยู่แล้วค่ะเพราะการที่เราทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่า happy มีความสุขมากๆแล้วก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยแน่นอนว่ามันจะทำให้เราชีวิตของเราเนี่ยไม่มีความสุขการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะไม่ happy ไม่ราบรื่นแต่พอเราทำในสิ่งที่เราชอบเนี่ยก็จะทำให้เราอ่าราบรื่นแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ
ค่ะและและแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะที่ได้
อ่าในแต่ละวันของการใช้ชีวิตของพี่ใช่ไหมคะการเป็นครูเนี่ยก็คือแต่ละวันเนี่ยต้องทำยังไงบ้างตื่นเช้ามาก็ต้องไปเจอเด็กสอนเด็กให้เด็กเนี่ยเป็นยังไงในแต่ละวันเราจะสอนตามแผนของเราที่เราวางไว้แล้วก็พอเราได้เป็นครูเนี่ยก็จะทำให้เรารู้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างระหว่างบุคคลแล้วก็จะได้รู้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีพัฒนาการแล้วก็มีการเจริญเติบโตมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ก็รู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่กว่าที่เราจะทำให้เด็กคนคนนี้เนี่ยเก่งได้เนี่ยเราจะต้องพัฒนาเขายังไงนั่นเองค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ